บรรยากาศพี่น้องครับมื้อนี้เทปูนลานวัดอีกพี่น้องครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่ประทุมยืนยั่ง หนึ่งหมื่นสองพันบาท หลักกับพ่อเยจาก อ่า สามพันบาท อ่าพ่อเยจากนี่เล่ามาจากเมืองจันฟาน อ่าเมืองพะลานนะครับ บ้านจันฟานเมืองพะลานสวรรณเขตสามพันบาท ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อ นะครับทั้งสองเจ้าภาพรวมแล้วเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ได้ปูนสองรถนะครับได้ปูนสองรถ มาเทล้านวัดให้มันแล้วนะครับเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพทั้งสองท่านนะครับ ที่มองเห็นความสำคัญกับวัดบ้านเหล่าตำแยเฮาคือเก่า นะครับผม
เขาจากสามพันแล้ว
เออพญาจาก
เขาเจ้ากับวิ่ง
สามพันบาท
พูดแน่ นี่นี่สำรองมาตัว
บ่รวมแล้วเท่าไหร่ โอ้ แล้วก็มีพี่น้องญาติโยมญาติธรรม เพิ่นก็ได้มาเพิ่มเติมค่าอาหารเครื่องดื่ม อ่าบ่ว่าจะเป็นแม่ล่ำแม่ สำรอง รวมแล้วสี่ร้อยบาท ขอให้อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง หักแพงแบ่งปันพี่น้องครับกิจกรรมดีๆ อ่าซอยอยู่ซอยสู้รุนทรงได้พี่น้องเด้อ เอ่อวัดเพิงบ้านบ้านเพิงวัด วัดบ้านโรงเรียนหรือว่าบวรนะครับขาดกันบ่ได้นะครับเนาะ ขาดตัวเล็กตัวหนึ่งบ่ได้นะครับสามส่วนในหมู่บ้าน อ่ามองเห็นความสำคัญทั้งสามด้านนะครับ วัดบ้านโรงเรียนนะครับผม อ่าสิ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือคือทีมงานสร้างนะครับเนาะ ผู้เสียสละ อ่าในงานแต่ละงานนะครับ ช่วงนี้ที่ที่เนี่ยนะครับวัดบ้านเหล่าตำแยอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเฮา เทปูนสองสามเทื่อแล้วนะครับ เดือนเดือนต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็งบประมาณแสนเอ็ด นะครับเทถนนออกทะลุทั้งพี่ นี่คือศรัทธาล้วนๆพี่น้องเอ้ย อ่าจะเป็นเพิ่นใจบุญใจกุศลนะครับเนาะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับ อ่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธา อ่าญาติธรรมนะครับใจเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องครับ นี่คือความสามัคคีล้วนๆพี่น้องเอ้ยบ้านเราตำแยเฮา นี่คือตรงกลางแล้วกัน อ่าศรัทธาพี่น้องเฮาจะเป็นกว้างพี่น้องเอ้ยขอให้บุญซอยอยู่ซอยสู้นุทรงเด้อ อ่าสมประสงค์อันใดก็ให้ได้สมใจพี่น้องปรารถนานะครับเนาะ เฮ็ดงานก็ให้ก้าวหน้าการเงินก็ให้คล่องพี่น้องเอ้ย เงินทองให้มากล้นจนคนเอิ้นว่าเศรษฐีเด้อพี่น้องผู้บริจาคพี่น้องผู้มาร่วมงาน ทุกท่านทุกคนนะครับผม เป็นแต่พ่อบ่ล่ะ บ่ เหลือได้การ ส่วนเดี๋ยวไปเทใส่นี่ เขาจะไปเทใส่อีก
ได้การอยู่ได้การอยู่ นี่เราเอาเว้ย หายากมากจังหวะ
โอ้รวดเร็วทันใจเว้ย
ว้ายสงวนของแท้ได้รักษาเวลาที่นี่ สั่งมาสั่งแค่ข่อยสั่งสงวนรถอย่างเดียวรถ
ว่ารถพ่วงรถเลี้ยวสร้างรถเลี้ยวเปลี่ยนเปลี่ยนท่าเดียว
เออคนเท่ามันเร็วได้สามนาทีกันเนาะ รถคุณเร็วเขาก็เร็วได้เออ
อืม
ไปเฮา ไอ้ย่าเจ้าเจ้ามาควดที่ดินมองหลอก ควดที่ดินมองหลอกถอดลักเล็กออกเพียงว่าปูนเขาไล่เขาไปหัน นั่นแหละบ่บ่บ่ต่อกันเลย
เหลือในนึงนะครับไปเพิ่มเติมยุคแก่นั่นอีก
โอ้ ว่าเป็นยูทูบเบอร์ป่ะครับผมอยู่นี่
แมนแมนแมน
โอ้ ไล่สดพร้อมตัวนี้
เขาจะเขียนเจ้าของกับลงในช่อง
เอา เห็นผมทำงานอ่ะ
บุญชวนบ้านนาเด้อ
ว่าไงเห็นแต่พ่อผู้คนปาดเด้เห็นสอยอมเนี่ย
เห็นเห็นคือกัน
แต่ด้านคนโกรธเลยป่ะ
เห็นสอยอมคนโกรธนะครับผม
ช่อง ยูทูบ บุญชวนบ้านนา
โอ้ยพ่อในการเล่นเลย ไล่สดพร้อมตัวนี้
<laughs>
ไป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 คือละพ่อน่ะ
เหลือหลายเตียบป้อปูนนี่ โอ้ได้หลายเตียบได้หุ่นห่อผลละหุ่น เท เททับเลย เททับไปเลย มีครบสูตรอยู่วัดนี่มีครบสูตร ของส่วนรวม
เอาเอาไปไง
ธรรมดา
โอ้ย แก้กันไปเลยเย็บเลยเด้
ไม่แจกวะเออไม่แจกไม่ได้
มันมันทบแดดบ่แกล้งบ่ได้มันจะ
มันต้องถือเอ้ยคือจำมือแกล้งเด้
บ่
เออ ชัดเด้นี่
แต่ว่าถ้าออกไปเบิ่งแค่มันก็แกล้งได้ฮะ
เออ
แล้วแล้ว
สร้างของแท้เนาะกี่ตึงเลย มันรักขโมย
นี่แหละของแท้
มันรักเลยเฮานะ
คำว่าธรรมดาเด้ต่างประเทศก็มาเฮ็ดได้นี่
แม่น
มาแต่ประเทศนอกเนาะสร้างระดับประเทศ นี่งานการบ่ขาดในส่วนร่วมนี่เพิ่นจากนี่
เออ
เพิ่นมาแต่บ้านเจนฟ้าน
เออ
เมืองพระลานสวรรณเขตบ่ธรรมดาเด้นี่
ธรรมดาที่บ้าน
มาซอยบ้านเราอยู่นี่หลายปีแล้ว นี่แหละคนสาธารณะ บ่ธรรมดาได้เล่า
ฮอดได้เลย
เอามาผิดความเด้อเอามาผิดความ เอามาผิดความ
เขาอะไรอยู่แล้วล่ะ
ก็มีเจ้าภาพอีกก็ต้องไม่เสียยังคู่มันสุดบาน
แน่นอนอยู่แล้วแล้ว เกินกระถางดอกไม้แล้วก็จะ กระถางดอกไม้แล้ว เห็นเติมมวยรถ
โอ้
<laughs>
ยกินหนังกล้วยอิ่มท้องร้อน
มาใส่ดีก็บ่มา
หวานโอ้ เอา ว่าอะไรได้บัตรกูเรียกเรากูตั้งไม่กูจะพูดเดียวกูพูดจัก แล้วล่ะละม่วนมิตรโอเค
เรียบร้อยบริบูรณ์บานี่ ทีมงานสร้างรวดเร็วทันใจ
นี่โหมันมาม่วนขอกับจอกัน เนี่ยตามเรียมวันจำเมื่อสั่งมาจากออสเตรเลีย เอ็ด สั่งมาจากออสเตรเลียเขาติมมาเตะกระดอกเลย นี่ม่วนนี่มาปาดลงไปเนี่ยนี่ม่วน กวดไปหมด เออ เออนั่น มันปัดเข้าไปม่วนนี่
<laughs>
นี่โลมันโลมาปัดปัดขึ้นไปได้ปัดเลยพูดไม่ยอมเลย
ได้เป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ได้โทรศัพท์ ได้บ่เป็นประโยชน์การบ่ได้
จะซอยอยู่ป่ะ ได้อยู่
หาอีกอาจารย์หางบอีก พอดีฮอด
แล้วก็มีมาเดี๋ยว
ฮอด หน้ารัก
เบิดบ่หลายดอกเพราะมันแคบ
อีกห้าคิว
อันนี้สองคิวยังได้หลาย
หกคิว
อะไรไงจามที่บางบท ข้าหนาวเย็น ข้าหนาวเย็น หนาวข้างนอก
เออ ดีมันละพยายามมาเบิ่งใส่ก็ดี
เออเห็นหน้าก็ดีใจแล้วล่ะ
เออ
บ่ เอาล่ะ บ่ไหว ร้อยตะดาก
มาเบิ่งซอยมาเฮ็ดซอย เดี๋ยวไม่
เบิดแล้ว
นั่นแหละ เดี๋ยวต่อไปอีก
งบซ้ำนี่
โอ้มันมันอันนั้นเนาะ
มันเหลือ
มันเหลือ
เหลือจากพุ่น
เหลือตัวพุ่น
สั่งมาเหลือก็เลยเกลือไป
เออ มีบ่พอ
เออ
อ่าจบบริบูรณ์บาดนี้ ขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณทีมงานสร้าง ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านทุกท่านทุกคนที่มา เป็นกำลังใจมื้อนี้นะครับขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง นะครับ อายุมั่นขวัญยืนเด้อปลอดโรคปลอดภัย โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
โอ้สวยนี่ล่ะเล่าเพิ่น
น่ะน้ำกันเบิดน้ำกันเบิด
เออ
กันเบิด
เออคือว่าอยากอยากให้ออกแบบคือว่าอยากได้ศาลาทรงไทยนะเออกุฏิทรงไทย
น้ำกันเบิด
ว่าเพิ่นเฮ็ด
ตรงไทยพญาซาพญาเล่าออกแบบเก่ง
เอ่อเฮ็ดออกมาให้มันงามเพราะว่าหลังนี้ผู้ใดมาเห็นเขาเจ้าก็มักนำหั้นนะเขาเจ้าว่ามักงามเพิ่นก็ถามเออเพิ่น
นี่เด้สร้างไงนี่
เออก็สร้างไงน้ำกันเบิดน้ำกันเบิดทุกคนนั่นละน้ำกันเบิด
ก็ถามว่า เออ เออได้สร้างสร้างบ้านใดเพิ่นว่านะก็เลยว่าสร้างสร้างอยู่กับบ้าน
น้ำกันเบิดบ้าน
บ้านนี้ไม่นี่ก็ได้ขอแพ้ไว้แล้วล่ะ
อาจารย์ด้วยรับเฮ็ดเป็นนี่
เออก็มี พ่อปนแม่เขียวเพิ่นก็ว่าให้ไม้ย่างอยู่ก็จั่งไปหาเบิ่ง
โอ้ยคนเดือยคน
เลือกเอาว่าสัตว์
เออ
เดือยเวลาอยู่
บ้านนี้ พวกไม้ไม้เครื่องไม้หยังเราก็
ไอ้เสา
มีว่าได้ยินว่าพ่อกำนันเพิ่นว่าให้ไม้ต้นหนึ่งนี่นะ เออบ้านนี้ส่วนเสานี่ก็ขอนำพี่น้องเราอ้อมแอ้มนี่ล่ะคันสิเอาไม้ในวัดในดอนนี่มันก็สิเบิดแล้ว
คิดว่าเนี้ยฟ้าโอสอบาสักมันหวังล่ะ
เออ เออนั่นล่ะก็เลยว่าขอแค่นะก็ให้ฝากบอก เอ่อผู้ใหญ่บ้านเราทั้งสองหมู่นี่ล่ะหรือว่าคณะกรรมการเรานี่ล่ะเออขอนำแหน่นะ
มีมีอยู่ไสในแจ้งเพื่อทราบเนี่ย
เพราะว่าข้อยเว้าข้อยเว้าอยู่ในนี่เออข้อยเว้าแต่อั่นหมวดแม่จังหันนั่นนะให้
ครับผม
อันนี้คู่
ได้รับทราบ
ส่วนไม้เสามีอยู่ไสในแจ้งเพื่อทราบเนี่ยสิได้ไปเอา
ก็ไม้เสาก็มีของพ่อใหญ่ถุง
จักต้น
เออก็ไปเบิ่งว่ามันมีอยู่สามต้นแต่ว่า
ไปอีกไปมีอีก
ก็ได้ยินพ่อ แม่จาดว่าอยู่ไสไม้มันงามอยู่บอกว่าไม้มันล้มแล้ว เออ
ไม่มีจะแก้คุยกับแล้วเขาว่าดีแล้วว่า จะคุยกับลูกก่อนแล้วว่า
เออ เออบ่ทันว่าเนาะ
ว่านะ
เออ เพราะว่าหามีผู้ใดมีไม้แดงต้นบ่ใหญ่ดอกก็ต้นส่ำนี้ล่ะ ที่มาเฮ็ดเสาน่ะหกต้น
ว่าอยู่นะต้นหนึ่ง
ก็ฝาก เพราะว่านี่ก็คือคิดว่าอยากเฮ็ดขึ้นมาไว้ก็เพื่อว่า บัดเทื่อมีผู้มาร่วมบูรณะจั่งซั้นนะเพราะว่าเพิ่นเทพื้นให้แล้วก็เลยคิดว่าอยากเฮ็ดกุฏิรับรองไว้จักหลังซั้นดอกก็จั่งว่าได้เฮ็ดเป็น สองพื้นที่ ก็ก็มี นี่ล่ะชี้แจงให้ฟังก็
ไม่ไม่เฮาไปเลือกเอามันบ่
เออไม้ไปเบิ่งก็คือเราก็เป็นแรงค่าแรงค่าหยังเรื่อยนี่ล่ะเพราะว่าเราไม้เราบ่แม่น
ไปมัน เลื่อยอยู่บ่หรือจังใด
ก็สิเลื่อยเอาตัวจังสิได้
ไม้เป็น เออเพราะว่าไม้เป็นโตบ่แม่นว่าไม้เป็นโตนะไม้เป็นต้น
เอา กระถามเพื่อนเราเพื่อชัดเจนเนาะ
เออ <laughs> เพราะว่าเออเพราะว่าไม้เป็นต้นนั่นนะเขาเจ้าให้มาเออแม่น
บัดนี้เฮาไปเลือกเอามันบ่บัด ไปไปเรื่อยจัดการเลยมื้อนี้เพราะว่าได้สละล่ะ
อืม
ไอ้พยาจารย์โทรไปเลยเขาเขาว่างบ่ล่ะ เอายายดุงคนไหนอยู่นะคน
น้อยอยู่สวนนี่
โอ้ยอยู่ข้างทางงามๆนั่น
เออ
ไปเสื่องอยู่หันงามๆเสื้อลาดเลย
เออ ได้สองต้นก็เอาสองต้นว่าได้สักต้นก็เพราะว่ามันมันจีมกันมันมันเป็นนั่น
แม่นแม่นมันมันอยู่ขอบ
เออ
เราอยาก ดีแล้วดีแล้ว
ไถรถไถแล้วมันไปดี น้ำหนัก
แต่ว่า
เออมันไก่สายไฟเนาะ
ขอแห้งนี่แหละขอแห้งพยาบาลเฮาทั้งสองผู้นี่แหละซอยเป็นธุระไปนำ
มีเลยเครื่องมาตัดดิล่ะมื้อนี้
เฮ็ดมาก็ เฮ็ดไว้
ตัดร่วมลงดึงใส่กันงามคนหลาย
ไม่ไม่ยังใกล้สายไฟนี่
แล้วก็ บ่ ถ้าผู้ใดมาเลื่อยไม้ก็เอาผู้นั้นไปบักให้ เออ
ต้องสั่นแล้ว
เฮาเอาไปแน่
แม่น เอาว่า เอาว่าเรือยืมเขา
นั่นล่ะผู้ใดมาเลื่อยไม้เฮาผู้นั้นไปบักให้เฮาเป็นแห้ง
ประมาณจะเม็ดนี่คู่ ครับครับ
ถามก่อสร้างว่าหยัง
ถามว่ายังสวยออกแบบ
ออกแบบงามโตเลย
ไม่ไม่ก็ ไม่หาเม็ดไม่ใส่ไม่
ไม้ห้าเมตร
เครื่องมันหาเม็ด
ยาวหาเม็ดบ่พี่
ใหญ่
หาเม็ดไม่หาเม็ด
เอาหาเม็ด
หาเม็ดกับสามเม็ดเลย
เออเอาหาเม็ด
เออ
หาเม็ด ว่าไงหาเม็ดสามเม็ด
เจ้าเขียนรายการเลยเด้อ
หาเม็ดสามเม็ดเรียนมันหลด
บ่เขียนรายการเขียนรายการ
เขียนไว้เขียนไว้หาไปเรื่อย
รายการรายการใหม่
เออหาไปเรื่อย เออหาไปเรื่อย เห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเอา โอเคแล้วเห็นแล้ว
เพราะว่า
เดี๋ยวยังไม่บอก
บ่ให้เราให้เราเขียนรายการใหม่บัดนี้ รายการใหม่แล้วเฮาโทรให้บริษัทเฮาเลยเฮาเอารายการให้เราเลย
หลังหลังเรียน
เขาเขาเขาปั๊บเลย
หลังเรียนเนาะ
ไม่ยาก
เออหลังเรียนเป็นไงอยู่
จังว่า
หลังใหญ่
ต้นเนาะ บอกเขาเจ้าเสาหน้าหกเสาหน้าหกเอามา
โอ้
บ่งามเลยแบบ
เออนี่เห็นเดี๋ยว
ก็ยี่สิบบาท
เจ้ายี่สิบบาทเนาะ
เออบนบนบนหลังชั่วโมง
ปืนยี่สิบห้าเบิดเด้อ
เออทั้งขาวทั้งยังเราทำกันเลย
เฮ็ดระเบียบ
ว่าไม่ไม่ซื้อไว้อย่าง
เฮ็ดเฮ็ด
ที่ไม่
พี่ เขียนรายการให้แน่พี่ เพราะว่า
ออกเขาไม่ใช่
สิใส่ไม้หยังสักโตเขียนเลยนะเพราะว่าเรามาเฮาเราเลย
ก่อสร้าง
บ่หลายตัวไม่เนี่ย ไม่น่าไปเด้อนา
เขาเขาเขากลมเขา เขาก็ได้พาได้
แต่ว่าให้ถือแบบถือไล่มันก็เสาเหลี่ยม
มากระดาษมา
กระดาษมัน
ถือไล่น่ะเหลี่ยมงามแป้งงาม เดี๋ยวเราจะมาติดบัวติดหยังมันงามเนาะ
เป็นลมเป็นไส้
เดี๋ยวเน็ตเน็ตบวกแต่ว่ามันแข็งเนาะหลังแข็งเนาะ
ไส้ได้เก็บ
มันบ่ได้แอบมันบ่ได้แอบ
คือระเบียงระเบียงนี่มันสิ ต่ำ ต่ำ หลังใหญ่
เก้าเส้น
ขึ้นมามานั่ง เพื่อไว้ซื้อดอกก็สิบ่ทันได้แอ้ม เฮ็ดเฮ็ดโป่งจั่งซี้
ถามแล้วคือเราไปถามคนสวย
เห็นบ่เสาเหลี่ยมมันงามของเขา
เออมันงาม
ซ้ำกันกับข่อย ยิ่งว่าซ้ำกันแล้วกับข่อย มันเป็นของเขามันเป็นของเฮา
เลยไว้
ของข่อยข่อยยากเด้กันของข่อย
เอาเป็นเสาเหลี่ยมงามเลย
ของข่อยของมัน
ผมก็ว่าให้ผมก็ได้
เออมัน
การ
อย่ามาคุยอย่าโทรคุยเด้ออย่าโทรคุยเด้อ
ว่าอยู่นั่นล่ะ